ทีนี้น้ำสบายเลยนะ แล้วหมู่หนึ่งกันรู้จักกับว่าใครอ่ะ แน่นๆเออพอกล่าวพ่อดูสิละ เดี๋ยวหาว่าเป็นศิลปิน ให้นายกก่อนให้นายก
เขตเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้วตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของวิปศุสัตว์ประมงและสิ่งแวดล้อม และจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุขของจังหวัดสระแก้ว สาม
โทคัดตวน ท่านพอดีปีหน้าก็แห่ขุดกันปลูกกันอพอปีหน้าราคาไม่ดีก็ อ้อยดีได้อยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับอันนี้ แล้วความมีเหตุมีผลเนี่ยผมว่าสำคัญ นะ
ครับขอบคุณนะครับปรบมือด้วยครับ ครับก็เป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าท่านได้เล็กๆน้อยๆนะครับของนักศึกษาของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับก็
มีกรรมการไหม
อาจารย์ดึงทาง อา ที่ธรรมชาติระบาด วิทยา
เชิญค่ะท่านหัวหน้าส่วนทุกส่วนทุกภาคส่วนเลยนะคะ ที่เป็นความรู้นะคะหลายชิ้นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูก
การที่จังหวัดได้มีนโยบายในเรื่องของการเกษตรนะครับได้ประกาศนโยบายว่าจังหวัดสระแก้วจะต้องเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้วนะครับก็ทางวิทยาลัยเกษตรนะครับเทคโนโลยีสระแก้วเนี่ยครับก็ได้นำนโยบายของจังหวัดเนี่ยนะครับ มาสู่การปฏิบัติโดยได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เพื่อตามเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ ตามยุทธศาสตร์จังหวัดคือเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้วเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยเราสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ประกาศแล้วว่าสระแก้วจังหวัดสระแก้วเราหรือประเทศไทยเราต้องเป็นครัวโลกเป็นอาหารของโลกเพราะฉะนั้นเราต้องมีอาหารที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญคือเราอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของความพอประมาณนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันแล้วก็มีเหตุมีผลในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับเพื่อจะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับภายใต้พอมีพอกินพอใช้อะไรต่างๆวันนี้ก็ได้เห็นชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะที่ผ่านมานั้นนะเราก็สอนเด็กนักเรียนสอนอะไรต่างๆก็เป็นนกแก้วนกขุนทองนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าพิธีปฏิบัติจริงเป็นยังไงวันนี้ก็ เราจะได้เห็นว่าเข้ามาในบริเวณศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของเรานะครับในเรื่องของการที่เราจะปลูกพืชอะไรต่างๆพืชผักอะไรต่างๆไว้กินเองแล้วแล้วเสร็จแล้วมีพอก็เอาแบ่งปันกันหรือเอาไปขายก็ได้นะครับแล้ววันนี้ก็ได้ท่านนายอำเภอมา ดีไหม นี่มันนั่งนี่สบายเลยนะ โอ้ นั่งกินเหล้าสบายเลย
นาทีแล้วបាទ
เป็นตัวอย่างที่ดี ก็ขอขอบคุณทางความกลับไปเอาความรู้ได้กลับไปพัฒนาประเทศครับ
សូមវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិក្នុងលោកសូមប្រោះព្រំប្រសិទ្ធពរជ័យបវរ
เขาเดินมาดูตรงนี้ยังอ่ะตอส ครับ ว่ามายัง ยังครับ